ตัวนี้กำลังลอกคราบแล้วเขากำลังออกมา
ตัว
การเป็นดัก ให้ลงมาอย่างนั้นแล้วลูก ว้ายนั่นไงลูกไปแล้ว ผีเสื้อไปแล้วค่ะลูก มาแล้วกล่องผีเสื้อของเราใช่ไหมคะข้าวหอม
ใช่ค่ะ
เราก็จะ
มันจะเป็นอย่างนี้มาก่อน
มาเปิดดูพร้อมกันเลย จะเป็นดักแด้มาก่อนนี่
แล้วก็มา
เขาก็จะมีใบ
นี่แล้วก็เป็นหนอนมาแล้วก็มาเป็นผีเสื้อมาแล้วค่ะ
มาบอกว่า เราก็จะติดกาวตรงเชือกนะคะแล้วก็เอาหางดักแด้ไปติดอันนี้คือหางดักแด้ช่วงนี้คือหางแล้วก็จะ ติด
ก้าวก่อน
กาวแบบนี้ก่อนเลย ปึ๊บ
ติดกาวแล้วก็เอาดักแด้ไป
โอ้ยเขาดิ้นอ่ะ
หน้าตา
นี่ได้ค่ะ
เดี๋ยว
อุ้ยตัวนี้หอมดูดิมันดิ้นไม่หยุดเลยตัวนั้นน่ะ
ใช่ตัวนี้
อันนี้ก็คือเราติดเสร็จแล้วใช่ไหมคะข้าวหอมให้กาวมันแห้งก่อนประมาณสัก5
ใช่ค่ะ
นาที10 นาทีเราค่อยเอาเขาคว่ำลง เราต้องคอยรดน้ำพรมน้ำให้เขาเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วคือตัวไหนที่แข็งแรงก่อนก็คือเขาก็จะออกมาบินเป็นผีเสื้อก่อนเราก็จะปล่อยให้เขาไปสู่ธรรมชาติ ใช่ไหมคะ
ที่ในบ้านนะคะไม่ใช่ที่ข้างนอกนะคะ
<laughs> เราก็ต้องปล่อยเขาออกไปบินข้างนอกบ้านสิลูก
ไม่เอา
ทำไม
ให้มันอยู่ในบ้าน
หนูจะให้มันบินอยู่ในบ้านได้ยังไงหนูก็ต้องให้เขาไปธรรมชาติไปนอกบ้าน
ไม่เอา
ทำไมอะคะ
หนูแย่งช่องให้มันบินกลับบ้านเอง
เราจะมารอ ดูดักแด้กลายเป็นผีเสื้อกัน
เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่ามันจะโตเมื่อไหร่
โอ้ยมีผีเสื้อออกมาบินแล้ว เดี๋ยวไปเรียกข้าวหอมมาดีกว่าข้าวหอมต้องตื่นเต้นแน่เลย อุ๊ยอีกตัวกำลังจะออกแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นไหมคะ ตัวโตแล้ว ตัวโตแล้วใช่ไหมหอม
ใช่ค่ะ
ผีเสื้อตัวโตแล้วเราจะมาแกะแล้วก็ปล่อยเขาไปอ่ะแกะเลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยให้มัน
แล้วหนูก็ต้องจับเขามาไว้ที่เกสร โอ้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 เขากำลังออกลูกตรงนั้นโอ้จับเป็นไหมคะค่อยๆจับเขาค่ะ ค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆนะ
โอ๊ยตกใจ <laughs> เดี๋ยวมันจะปีนออกไปเองใช่ไหม
หอมกำลังจะ นำผีเสื้อที่เขาเลี้ยงมา ไปปล่อย น้องลาสาก็มาให้กำลังใจพี่ตรงนี้ ว้ายนั่นไงลูกไปแล้ว โอ้ผีเสื้อไปแล้วค่ะลูก สวยไหม สวยไหมคะ
ไม่สวย
สวยไหม
แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจเพราะมันยังไม่ออกมาอีกเยอะ
ใช่ไม่ต้องเขาหอมบอกว่ายังไม่ต้องเสียใจเพราะว่า มันยังไม่ออกมาอีกต้องเยอะใช่ไหมคะโอเคไหนแม่ขอดูหน่อยคะหนูเห็นตัวนี้ไหมคะ
ไม่เห็น
ตัวนี้เขากำลังพยายามที่จะออกมาอยู่
แม่ตัวต่อไปหนูจะให้มันบิน ตรงไหล่หนู
นี่ตัวนี้เขากำลังที่จะพยายามที่จะออกมา เขาจะกลายเป็นผีเสื้อเขาฟักตัวออกเป็นผีเสื้อแล้ว
แต่อันนี้มันน่าจะมันเป็นอาหาร
ค่ะเดี๋ยวหนูพรมน้ำให้เขาสักหน่อยค่ะลูก พรมน้ำให้เขาลูก
อันนี้น่าจะไม่ใช่ผีเสื้อนะแม่
หนู โอเค พรมน้ำพรมน้ำ พรมน้ำโอ้สวยมากเลยค่ะข้าวหอม ตัวนี้กำลังลอกคราบแล้วเขากำลังออกมา
ตัว
เป็นดักแด้
ตัว เตือนหนึ่งอะค่ะมันบินออกไปแล้ว
ใช่ตัวนี้กำลังจะเป็นผีเสื้ออย่างเต็มตัว
หนึ่งหนึ่งสองสาม
คุณลาสาเขาก็จะมาดูผีเสื้อเหมือนกันโอ้โอ้โอ้ให้น้องอาลาสาลองแตะแตะโอ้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  แม่ตกใจเดี๋ยวเขาตายนะลูกต้องจับเขาแค่เบาๆพอ
เราวันนี้ดีกว่า
อาลาสาลองจับค่ะลูกอาลาสาลอง
วันนี้ดีกว่า
ทีนึงลูกอีกทีนึง อีกทีนึงอีกทีนึง เออ <laughs> เป็นตัวใหญ่เลย อังชอบใจใหญ่เลยชอบเหรอคะ เบาๆ เอ้ยน้องชอบใจค่ะน้องชอบใจ พอแล้วนะลูกนะเดี๋ยวผีเสื้อเขาตายนะละสานะ โอ้น้องไม่ยอมน้องอยากได้อีกเหรอคะ ดู เอ้ยผีเสื้อใหญ่ไหม
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวแขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่านนอนนอนหลับสบายเจ้าเลยเป็นด ดักแด้ มีแต่เยื่อใย